บอกพี่ว่าพี่เป็นลุง บอกว่าพี่เป็นลุงแต่พูดภาษาจีน
ลุง
บอกว่า Uncle Max
Uncle แม่กงกงอ่ะ แม่สุด แม่ชู
บอกแปลว่าแปลว่าลุงอ่ะ
ไม่ชู
บอกว่าพี่แก่
ย่า ไม่ชู โนนะพี่แม็กเห็นสวยนะ แบบ handsome นะ พี่พี่ look young นะ หล่อหล่อครับ
สวยนะ
ผมพูดเรื่องผมผมพูดเรื่องว่าผมพูดเรื่องนะ อ๋อ <laughs> You are you smart. <laughs>